ครับ ต่อจากเราได้เขียนแปลนพื้นกับแปลนหลังคาไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็ไอตัวที่ที่ทำเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองจัดชีตดูแล้วเดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาอะไรก็ค่อยปรับมาแก้เพิ่มเติมอตอนนี้เราก็ไปที่ไปที่ขวามือนะครับในใน Project Browser เราไปที่ชีตไปที่ชีตนะครับ เมาส์ขวาเลือก New Sheet เลือกกระดาษที่มีนะครับ ประมาณใช้กระดาษ เอ สาม แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับโหลดเราไม่มีนะสมมติเราไม่มีแล้วก็โหลดไปที่ตัวนี้ English Imperial เราไม่ใช้นะครับใช้เป็นตัว English ตัวนี้ แล้วก็ไปดูที่ Title Box ผมได้ทำชีตเอาไว้ตัวหนึ่งคือตัวนี้เป็น เอ สาม ตัวนี้นะครับเป็น เอ สาม แล้วก็โอเคออกมา แล้วก็โอเค มันก็จะเป็นชีตของ เอ สาม แบบนี้ขึ้นมานะครับอยู่ในนี้นะกดบวกที่หน้าชีตก็จะเป็นตัวนี้ สมมุติว่าตัวนี้ชื่อมันเป็นแบบนี้ เอ ศูนย์ หนึ่ง เราเปลี่ยนชื่อเลยสมมุติว่ามันเป็นเป็นงานเทคเราจะเป็นเทค A ขีดนะครับขีดศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชื่องานของเราเมื่อกี้ก็คือแปลนถูกไหมครับแปลนพื้นแปลนพื้นเขียนที่นี่แล้วก็ตอบโอเคไปมันก็จะขึ้นมาตัวนี้ เดี๋ยวเรามีแปลนพื้นแปลนพื้นเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าสองไฟล์เมื่อกี้เนี่ยถ้าเอามารวมกันเป็นไฟล์เดียว มันจะลงตัวไหมถ้าลงตัวเราก็จะเขียนเป็นแปลนพื้นแล้วก็คอมมาแล้วแปลนหลังคาด้วยก็ได้แล้วค่อยมาปรับแล้วกันอ่ะวันนี้เราได้ละวิธีการจัดชีตก็คือ มาที่หน้าชีตนี่แหละครับแล้วก็ไปคลิกเลือกอ่ะแผ่นพื้นตัวนี้นะแล้วก็คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วลากมาเลยลากมาประมาณนี้หนึ่งอันนะครับไปที่แผ่นหลังคาคลิกลากมาอันที่สองประมาณนี้เราก็จะเห็นว่ามันไม่ตรงกันไม่เป็นไรถ้าเราต้องการย้ายหรือหดเส้นพวกนี้นะครับก็คือคลิกไปที่ตัวตัวแบบของเขาก่อนแล้วจะเกิดจุดแล้วก็ลากอย่างนี้แต่นี่เหมือนกันคลิกไปที่ตัวแบบเขาก่อนแล้วก็ลากถ้าต้องการขยับไอ้ตัวพวกนี้ก็คือติ๊กติ๊กที่ตัวเขาเลยครับติ๊กที่ตัวเขาแล้วก็ขยับขยับไว้ก่อนคราวนี้เรามาดูว่าอะไรบ้างที่เราจะสามารถปรับได้ในนี้นะฮะตรงนี้ตัวหนังสือของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวนี้ไม่ไม่ไม่โอเค เราดูว่าขนาดตัวนี้ลายลายบีตรงกันไหมสเกลตรงกันไหมบางทีเราอาจจะขยับตัวนี้มามามาเข้ามาในนี้ก็ได้แล้วก็ใช้สกอร์ช่วยบ้างอ่ะประมาณนี้แล้วขยับออกไป ขยับออกไปให้ชิดมุมที่สุดที่เราที่เราต้องการนะประมาณนี้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยขวางทั้งหมดถูกไหมขวางทั้งหมดเลย ตัวนี้เส้นปะไม่เหมือนกันโอเคนะเดี๋ยวเราค่อยมาจัดบางทีเราจัดสองอันไม่เหมือนพอมาดูตัวนี้เราจะเห็นว่า เออมันมีความแตกต่างระหว่างเส้นนะครับอันอ๋ออันนี้เป็นขอบ หลังคาแต่ตัวนี้เป็นหลังคาเลย เพราะฉะนั้นที่ดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยผมควรจะแก้ คำสั่งตัวหนังสือตรงพวกนี้ ไม่ให้มันเข้ามาอยู่ที่นี่ ตัวนี้ ขยับได้อีกนิดหน่อย ช่วยกัน double click เข้าไปก็ได้นะครับเราเราสามารถแก้ไฟล์นี้แทนที่จะเข้าไปที่หลังคาตัวนี้ เราแก้ในนี้ได้เลยก็คือ double click เข้าไปเลย สมมติว่าผมบอกว่าตัวนี้ผมจะเอาไว้ข้างในนี้แล้วกัน สมมติเอาไว้ที่นี่ ปล่อยแล้วย้ายปุ่มนี้มาทางฝั่งนี้ อย่างนี้ได้ไหมเขาทำกันไหม ถ้าไม่น่าเกลียดก็ประมาณนี้หรือไม่ก็ขยับดูนะครับเหตุผลคือเราต้องการขยับอีกนิด นิดหน่อย ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ คิดว่าอีกสักนิดนึงประมาณนี้ก็น่าจะน่าจะโอเค ติดแค่ตัวหนังสือแค่นี้ ตัวนี้คงไม่ได้มีปัญหาแต่ตัวนี้ต่างหากที่รู้สึกว่ามันจะ เข้าไปอยู่ตรงนี้ ถ้าต้องการแก้จริงๆเนี่ยผมมองว่าทำให้มันเป็นสองชั้น แก้ตัวนี้ พื้นคอนกรีตปูกระเบื้อง พื้นคอนกรีตโอเคคลิก enter ปูกระเบื้องดินเผา อันนี้ก็จบเนาะ ถ้ามัน จัดแล้วไม่สวยอาจจะไว้ตรงนี้ แล้วก็ลากกลุ่มเข้ามา อย่างนี้ก็ได้ ตัวนี้ ถ้ามันไม่เยอะเราจะย้ายขึ้นไปแทนก็ได้ถูกไหมย้ายไปย้ายไปแทนเลยนี้ นะครับมันก็จะได้อยู่ที่ในมุมที่ ที่ใกล้เคียงกันแบบออกมาดูดีแล้วอันเนี้ยจริงๆแล้วเรา มันเป็นมันเป็น ไฟล์ที่มาจาก AutoCAD อ๋อโทษทีอันเนี้ยมาจากตัวที่เขาลากนี้เข้ามาใส่ แต่ว่าปกติของเราเนี่ยเราจะ เราจะใช้ตรงนี้เป็นคำว่า มาตราส่วนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือสเกลหนึ่งต่อห้าสิบตัวนี้มันต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน ถ้าเราต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมว่าผมเคยสอนทำ Family ตัวนี้ไปทีหนึ่งแหละ ถ้าเวลามันไม่เยอะผมจะ สอนวิธีการเขียนเลยก็ได้เพิ่มเติมขึ้นไปจากหน้ากระดาษนิดนึง ประมาณนี้ แต่จริงๆตัวนี้ผมมีมีมีทำไว้แล้วล่ะ สอนวิธีเขียนเลยดีกว่าเนาะในวิดีโอนี้เลย ก็ตัวนี้มันเป็น Family นะครับ แล้วถ้าเราคลิกตัวนี้เราดูครับว่ามันชื่อว่าใช่ไหมฮะ title แล้วก็ ดับเบิลยู แอล เราเราเข้าไปที่ตัวนี้ edit type มันชื่อว่าตัวนี้ครับ title mview title นะครับ มันชื่อนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ไปทำชื่อนี้แหละ เอามาใส่แทนเขาป่ะลองดูครับ ไปที่ new นะครับ มันเป็น family ถูกไหม new family ไปเลือก new family เลือก English นะครับ ไปหาคำว่า mview title มีไหมหรือว่าอยู่ที่ไม่ค่อยได้เขียนแล้วครับแบบนี้ mview title อ่ะนี่ครับ อันนี้มันชื่อ Matic View Title ใช้ตัวนี้เนาะแล้วก็ Open เข้ามาอ่ะตัวเนี้ยผมไม่ได้ใช้ ผมลบทิ้ง ตัวที่ผมจะใช้คือไปที่ view เดี๋ยวกันนะ ไปที่ create เลือก label เลือก label นะครับ แล้วก็จิ้มไปตรงนี้ จิ้มเข้าไป ตัวเนี้ยมันควรเป็นชื่อเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ view name อ่า ตัวนี้ view name เลือก view name เข้ามา แล้วก็ apply โอเค view name ก็คือชื่อของมันนะครับ คลิกนะครับ ให้มันอยู่ทางฝั่งซ้าย ให้ชื่ออยู่ฝั่งซ้ายนะ แล้วผมก็ย้ายมาที่นี่ ย้ายมาตรงนี้ ดูซิว่าตัวหนังสือของมันน่ะ มันเป็นไอ้เปลี่ยนให้เป็น transparent ตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันไม่ไม่ไม่เห็นข้างหลังหมายถึงว่าไม่ไปทับข้างหลังอะประมาณนี้ประมาณนี้ก่อน แล้วดูตัวนี้ขนาดเท่าไหร่สามมิลสามมิลโอเคไหม ถ้าโอเคก็แค่นี้ หรือเป็นสี่คลิกเลือกเป็นตัวนี้มันเป็นสามนี่ไปเขียนมาซะ เลือกให้เป็นเปลี่ยนให้เป็นสี่มิลแทน แล้วเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นสี่อ่ะมันก็จะใหญ่ขึ้นอ่ะหลังจากนั้นเราก็ไปใหม่ไป create อีก เลือก label อีก จิ้มข้างล่างนี้ เลือก scale view scale ครับ view scale เอาเข้ามา apply โอเค ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็จะให้มันไปอยู่ทางซ้ายเหมือนกัน สเกลมันคงไม่ใหญ่ประมาณนี้ระยะไปอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ สเกลมีขนาดสามมิลไหมผมอยากได้แค่สองมิลโอเค เปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นสองแล้วก็เปลี่ยนตัวขนาดของเขาให้เป็นสอง ส่วนตรงนี้ เขียนว่ามาตราส่วนเลย ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรใช้ตัว text ธรรมดาก็ได้ แล้วเขียนว่ามาตราส่วน นึกออกนะครับ ตรงนี้ใช้คำว่ามาตราส่วนเลย อ่าเป็นตัวหนังสือให้เป็น temporary ตัวนี้ ตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่อยากให้มันไปวางเอาตัวนี้เปลี่ยนแล้ว ตัวนี้เป็นสาม ตัวนี้เป็นสอง หรือตัวนี้เอาให้เป็นสองด้วย นี่นะครับ เปลี่ยน duplicate ให้เป็นสองมิล ชื่อเปลี่ยนชื่อก่อน แล้วก็เปลี่ยนขนาด ให้เป็นสอง อ่าโอเค แล้วตัวนี้ก็ขยับเข้าไป ขยับเข้าไปดูก่อนว่ามันอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ผมลองเซฟดูครับ save save as family ใช้ในตัวอย่างบทมันชื่อว่า สมมติ เป็น n ขีด v i e w ผมเขียนว่าแค่นี้พอ n v แค่นี้ นะครับ แล้วก็เซฟไปไว้ในไว้ใน ไฟล์ที่เราต้องการเก็บ แล้วก็ทำการโหลดไปที่โปรเจกต์นะครับ โหลดไปที่โปรเจกต์ พอโหลดเข้ามาแล้วเนี่ย ลองคลิกตัวนี้ดู แล้วก็ไปหาชื่อที่เราเซฟมาเมื่อกี้นี้จากการ edit type M U apply อ่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ คราวนี้เราไปดูว่ามันต่างกันแค่ไหน สมมติตัวนี้ผมก็ขยับไปอีก ขยับไปอีกสักกี่เท่า หนึ่งเท่าหรือสองเท่า ก็กลับไปแก้ไขมัน เมื่อกี้นี้ตัวนี้ ผมขยับไปอีกประมาณนี้ โหลด into project ไป ประมาณนี้ไหม ถ้าอย่างนี้ได้ก็จบ ตัวนั้นเราก็โอเค แค่นี้ เราก็จะได้ตามที่เราต้องการ ส่วนตัวนี้ถ้าใครต้องการเพิ่มขนาดก็ไปดูจากตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เราอยากให้อยู่ตรงนี้ไหม ถ้าอยากให้อยู่ก็เอาไว้นี่ ถ้าไม่เอาก็ดับเบิลคลิกขยับครับครอบมัน อันนี้มาจาก AutoCAD อยากให้อยู่ตรงนี้ หรืออยากให้อยู่ตรงกลางอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่าไว้ตรงกลางนี้ ถ้าไม่สวยก็แล้วแต่จัดดูนะครับ เราไปเอาขวา ถ้าขวาสุดนี่ไม่ได้นะมาอยู่คนละไฟล์กันนะ ไว้ประมาณนี้ ก็เรียบร้อยในการจัดหน้ากระดาษแล้วก็มาแก้ไขส่วนมากประมาณแบบนี้ ถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราต้องการให้มัน มันใหญ่กว่านี้อยู่ในหน้าเดียวอะทำไง ถูกปะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือผมรวมทั้งหมดไปอยู่หน้าเดียว แต่เราบอกว่าถ้าหน้าเดียวเราอยากให้มัน มีแค่มีแค่รูปนี้รูปเดียว แล้ว แล้วให้มันใหญ่กว่านี้ แต่ตอนนี้ห้าสิบแล้วนะ ถ้าอีกอีกครั้งหนึ่งคือยี่สิบห้าใหญ่ขึ้นไปเท่าหนึ่งเลยนะ ได้ไหม ถูกไหมอ่ะ ลองดูนะ เราอาจจะไปที่ชีต new sheet อยู่นี้ แล้วก็เลือกชีตขึ้นมาอีกตัวนึง อันนี้อันนี้แค่ทำเทียบนะครับ อ่าตัวนี้ยังไม่ต้องตั้งชื่ออะไรตั้งชื่อแบบเมื่อกี้ของเดิม แต่ว่าประเด็นมันคือไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ลองดึงดูนะว่ามันดักให้ไหม ถ้าผมดึง คิดว่าน่าจะไม่น่าจะเอ่อได้ไหมได้ แต่ว่าตัวนี้ผมจะลองดูถ้าผมเปลี่ยนสเกลจะได้ไหม ให้เป็นยี่สิบห้า เห็นไหมครับ ถ้ายี่สิบห้าในตัวหนังสืออย่างใหญ่ ใส่ไม่ได้เนาะนอกจากเราจะกลับมาแก้ dimension ใหม่ เห็นไหมฮะแก้ dimension แก้ตัวหนังสือก็มีการปรับขนาดใหม่นั่นแหละ ขอดูตัวนี้สิเนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนด้วยเห็นไหมเพราะว่ามันมันเป็นไฟล์เดียวกันที่ลิงก์มา ก็ไม่ควรทำแบบนี้ไม่ควรทำถ้าเราต้องการใช้ก็คือต้องเลือกสักอันหนึ่ง ประมาณนี้หรือเราเลือกที่จะ duplicate มีได้ไหมอ่าได้ duplicate ขึ้นมาเป็นชื่อหนึ่งชื่อ copy เนาะแล้วค่อยเอาชื่อ copy มาใส่อันนี้ อันนี้ทำให้ดูแตกต่างนะครับ มีคำว่า copy ตัวนี้ ไม่ได้เนาะ ก็สรุปตามนั้นแล้วกันว่า ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ก็ปรับประมาณแบบนี้เอามาใช้งานพอเราปรับสเกลมันก็จะพอดีสเกลที่ผมปรับประมาณพอดีใช่ไหมฮะก็ต้องลองทำดูโอเคนะครับ